แบตหมด ขอโทษครับ
ขณะนี้พายุ
อุ้ยขอโทษครับ
มันเชื่อ พายุอะไรแล้วนะ
โอ้ยตายแล้ว ขนาดนี้พายุ
บุคคลในประวัติศาสตร์ ครับ แต่ละคนกลัวว่ารถจะเปียกทั้งนั้นนะครับ
เฮ้ยผมกลัวผมเสีย ผมกลัวผมเสียทรง
นะครับ ฝนตกหนักมากครับ รถใครไม่รู้หอนเมื่อกี้ ดูสิครับรถมอเตอร์ไซค์ผมเปียกแน่นอน รถผมเองครับเปียกแน่นอนนะครับ